สวัสดีค่ะร้องทุกข์ลงป้ายนี้มาแล้วนะคะอยู่กับยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์ค่ะใครมีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องใกล้ตัวสาธารณูปโภคไม่ได้รับความเป็นธรรมสิ่งแวดล้อมไม่พึงประสงค์อยากจะเตือนภัยสังคมช่วยเหลือผู้ยากไร้เรียนเชิญเลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ของเรา 02 790 2111 ค่ะรวมถึง Line ID นะคะ @ร้องทุกข์ ThaiPBS นะคะคุณผู้ชมคะเราขอเชิญชวนคุณมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 กันค่ะ Thai PBS ของเราตอนนี้รับ Walk in แล้วนะคะคือเดินเข้ามาได้เลยค่ะที่หน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ไทย PBS อยู่ติดกับถนนวิภาวดีรังสิตนะคะติดกับสโมสรตำรวจหาไม่ยากเลยค่ะก็เรารับบริการนะคะไปจนถึงวันที่ 20 มีนาคมเลยไม่ว่าจะเป็นเข็ม 1 เข็ม 2 เข็ม 3 หรือเข็ม 4 มาได้เลยนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องน้ำมันแพงค่ะจริงๆแล้วได้รับผลกระทบกันไปทุกหย่อมย่าไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนนะคะแต่ถ้าพูดถึงหนึ่งอาชีพที่หาเช้ากินค่ำอย่างพี่วินมอเตอร์ไซค์ค่ะตอนนี้เนี่ยไม่ไหวแล้วนะต้องขอขึ้นราคาค่าโดยสารสักนิดสักหน่อยค่ะมาดูเรื่องนี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะเรามาถึงจุดที่ ราคาน้ำมันเนี่ยอย่างเบนซินเนี่ยมันแตะลิตรละ50 บาทเข้าไปแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่รู้ชะตากรรมค่ะว่ามันจะไปจบที่เท่าไหร่เนาะมันก็กระทบกับพี่น้องประชาชนผู้เติมน้ำมันไม่ว่าจะเป็นรถยนต์จักรยานยนต์หรือแม้แต่รถเมล์นะคะโดยเฉพาะพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะคือทีมข่าวของเราเนี่ยไปสำรวจอาชีพวินมอเตอร์ไซค์ที่บริเวณหน้ารถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีหลัก 6 จังหวัดปทุมธานีนะคะคือพี่ๆสมาชิกเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลว่าพอราคาน้ำมันเนี่ยมันขยับขึ้นมันส่งผลกระทบกับรายรับแล้วก็รายจ่ายแน่นอนนะคะอย่างเมื่อวานนี้ค่ะวินนี้เป็นวันแรกนะที่เขามีการปรับราคาค่าโดยสารขึ้น 5 บาทระยะทาง 2 กิโลเมตรนะคะคือจากปกติเนี่ยราคาเริ่มต้นเนี่ย2 กิโลเมตรเนี่ยปกติ 20 บาทตอนนี้พี่ๆเขาขอขยับราคาขึ้นเป็น 25 บาทค่ะเนื่องจากปกติก่อนหน้านี้เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์91มันลิตรละ 28 บาทเองนะคะเติมเต็มถังเนี่ยราคาอยู่ที่ 80-100 บาทแต่พอมาเมื่อวานราคาน้ำมันโซฮอล์91เนี่ยมันขยับขึ้นใช่ไหมคะมาถึงเมื่อวานนี้ก็ 43 บาท 23 สตางค์เข้าไปแล้วเติมเต็มถังเนี่ยพี่เขาบอกว่า140 บาทนะคะคือเพิ่มขึ้นมา 40 บาทนะคะก็เลยต้องขึ้นป้าย ขอขึ้นค่าโดยสารเพื่อให้สอดคล้องกับค่าน้ำมันค่ะคุณผู้ชม
ก็ตอนนี้หน้ามอจะขอเขา25ครับ เพราะเคย20มาขอเขา25เพราะมัน ไม่คุ้มอะครับ ครับ ยิ่งคันนี้ผมไม่ค่อยกินนะฮะแต่เป็นนูโวผมนี่เติม100เช้า บ่ายหมดแล้ว น้ำมันแพงครับ น้ำมันแพงมากขึ้นทุกวันเลย เราไม่ได้อะไรครับบอกหักค่าน้ำมันแล้วแทบไม่เหลือ
เดือดร้อนกว่าตอนที่วิ่งแรกๆนะครับ เพราะวิ่งแรกๆมันผมเคยเติมน้ำมัน140เนี่ยเต็มถังครับแต่ตอนนี้มันไม่เต็มถังครับ ผมก็เลย จะมาคิด ค่าบวกค่าโดยสารขึ้น เพราะมันไม่คุ้มกับที่ว่าเติมน้ำมันไปนะครับ เพราะเดี๋ยวผมวิ่งทั้งวัน เดี๋ยวพอตอนเย็นผมต้องไปเติมกันอีกแล้วปกติผมเติมเต็มถังเนี่ยอยู่ได้2 วัน
กระทบกันจริงๆนะคะขณะที่วินมอเตอร์ไซค์หน้าวัดดอนเมืองค่ะอันนี้ก็เป็นอีกวินหนึ่งนะคะที่สะท้อนเรียกร้องขอให้รัฐบาลเนี่ยควบคุมราคาน้ำมันหน่อยแม้ว่าอัตราค่าโดยสารเนี่ยนะคะยังไม่ปรับนะวินนี้เขาบอกว่าเขายังไม่ปรับแต่ก็มีการประชุมหารือกันแล้วล่ะค่ะว่าโอ้โหถ้ามันมากไปกว่านี้นี่นะคงจะต้องปรับค่าโดยสารแล้วล่ะเพราะว่าข้าวของก็แพงน้ำมันก็แพงแต่รายจ่ายอ่ะมันเท่าเดิมหรืออาจจะน้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำ
รายได้เราเนาะ มันก็ เท่าเก่าแต่ว่าน้ำมันมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอา แล้วมันน้ำมันมันก็ นี่40 บาทแล้วนะ โชคดีดีใจด้วย40 บาทกับทุกคนแต่ของเราค่าโดยสารเรายังไม่ได้ขึ้นนะพี่เพราะว่ามัน เรายังไม่ได้คุยกันและเรายังไม่ได้บอกผู้โดยสารน่ะถ้าเราจะไปทำเหมือนคนอื่นอยู่ๆขึ้นเลย ผมว่าผู้โดยสารเขาก็จะไม่โอเคกับเรานะ
มันก็ต้องได้เรียกร้องหัวหน้าให้หัวหน้าเขาประชุมกันก่อนแล้วเพราะว่าวินอื่นเขาขึ้นกันแล้วอ่ะวินข้างนอกอ่ะ วินสายนอกเขามาบอกแล้วว่าขอขึ้นอ่ะ
แล้ว
ให้
อย่างที่ถ้าสมมติว่าเราขึ้นเรามีการแจ้งลูกค้าหรือ
ผมก็คิดว่าต้องให้หัวหน้าแกล้งขึ้นยอดไว้ขึ้นป้ายไว้เลยจะได้บอกลูกค้าให้
คือทุกวันนี้นะคะรายจ่ายมันมากกว่าเดิมแต่รายรับอ่ะมันเท่าเดิมและอาจจะน้อยกว่าเดิมนะคะส่วนของผู้โดยสารค่ะประชาชนทั่วไปก็มองว่าแหมถ้าพี่วินเขาจะปรับอัตราค่าบริการขึ้นเขาก็เห็นด้วยนะเนื่องจากเขาก็เห็นใจค่ะว่ายุคนี้เนี่ยนะราคาน้ำมันมันแพงพี่เขาก็น่าเห็นใจเพราะว่าผู้โดยสารก็อาจจะน้อยลงด้วยสถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วยค่ะ
จริงๆคือก็เข้าใจค่ะทั้งสองฝ่ายเนาะคือทั้งเข้าใจทั้งแบบคนที่ใช้บริการแล้วก็เข้าใจทั้งวินเนาะเพราะว่าเขาก็มีต้นทุนที่สูงขึ้นเหมือนกันแล้วก็ เราก็เหมือนกับว่าอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะถ้าเกิดมีการปรับขึ้นมันถ้าเป็นแบบปริมาณที่แบบ จำนวนที่ไม่เยอะมากค่ะก็อันนี้ก็พอรับได้อยู่
แน่นอนนะคะว่าปัญหาราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่เพียงแค่รถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะที่กระทบกันทุกระบบการขนส่งเลยค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งก็มีหลายหน่วยงานนะคะหรือว่าอาชีพหลายอาชีพที่ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยควบคุมราคาน้ำมันโดยเฉพาะอาชีพอย่างแท็กซี่หรือว่าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอะไรเงี้ยเขาก็ออกมาอาจจะให้รัฐบาลช่วยมีจุดเติมน้ำมันราคาพิเศษจะได้ไหมนะคะเดี๋ยวก็คงจะต้องดูกันต่อไป ว่าเราจะ แก้ไขปัญหาราคาน้ำมันแพงกันได้อย่างไรนะคะเข้าใจว่าสถานการณ์สงครามเป็นส่วนหนึ่งแหละแต่ว่าเรื่องของโครงสร้างราคาน้ำมันในบ้านเราเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่น่าจะมีทางออกนะคะจริงๆแล้วทีมงานเขาบอกเขาอยากจะไปสำรวจทุกอาชีพเลยนะคะแต่พอดีค่าน้ำมันมันไม่พอนะคะโอ้อะไปต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ เป็นลักษณะของ ความเคราะห์ร้ายของครอบครัวหนึ่งนะคะคือมี หมายบังคับคดีอะค่ะเขาไปปิดหมายประกาศยึดทรัพย์โฉนดที่ดินที่อยู่อาศัยแต่ติดผิดบ้านค่ะทำให้คนที่ไม่ใช่คนที่เป็นหนี้เนี่ยนะคะเสียหายได้รับความอับอายเรื่องนี้ถึงขนาดจะมีการเรียกค่าเสียหายกันเป็นหลักแสนเลยนะคะมาดูกันค่ะ ที่บุรีรัมย์ค่ะมีหญิงวัย 66 ปีเป็นชาวตำบลหนองเยืองค่ะอยู่ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะแล้วก็ลูกเขยวัย 45 ปีเนี่ยเอาเอกสารหลักฐานไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานที่สภ.บ้านใหม่ชัยพจน์นะคะเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานบังคับคดีจังหวัดบุรีรัมย์นำหมายบังคับคดีการยึดทรัพย์ มาปิดที่ประตูรั้วหน้าบ้านเมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งหมายบังคับคดีเนี่ยเขาก็ระบุว่าขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่าศาลจังหวัดพิมายมีหมายบังคับคดีให้จัดการยึดทรัพย์ของจำเลยทั้ง 5 และบัดนี้เจ้าพนักงานบังคับคดีได้ยึดทรัพย์ของหญิงคนดังกล่าวซึ่งถูกระบุเป็นจำเลยที่ 1 ไว้แล้วคือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเลขที่ไม่ปรากฏเลขทะเบียนในตำบลหนองเยืองนะคะห้ามมิให้ผู้ใดกระทำให้เสียหายจำหน่ายจ่ายโอนหรือกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดคือก็เป็นภาษาข้อกฎหมายเขาเนี่ยนะคะแล้วมีการประกาศปิด ดอกเบี้ย 12,450 บาทอีกด้วยนะคะคือผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะก็คือ หญิงวัย 66 ปีเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นบุคคลตามที่หมายบังคับคดีมาปิดประกาศยึดทรัพย์เลยเขาไม่ได้เป็นบุคคลตามที่ธนาคารเนี่ยฟ้องร้องเลยนะคะไม่ได้เป็นจำเลย1 ใน 5 ที่มีการค้างชำระหนี้ธนาคารเลยค่ะเพราะว่าเขาไม่เคยเป็นหนี้น่าจะเกิดจากความผิดพลาดนะคะหรือว่าการส่งหมายผิดคนผิดบ้าน เขาไม่เคยเป็นหนี้แล้วจะ ถูกบังคับคดีได้ยังไงทีนี้ปัญหาคือพอหมายมาแปะหน้าบ้านเครียดสิคะกินไม่ได้นอนไม่หลับค่ะฟังเสียงผู้เสียหาย
ยายเห็นว่าหลานออกมาบ้านเขาแปะอย่างนี้หน้าบ้านยายก็เอาไปเบิงแล้วก็ตกใจแล้ววันนี้หมายกับสิว่าสิยึดทรัพย์ยึดอย่างนี้ล่ะยึดบ้านยึดที่ดินเขาเนี่ยล่ะ
เป็นจังคือยึด
เขาเป็นหนี้เขาว่าเป็นหนี้แล้วเขาก็ตกใจตัวเนาะแล้วก็สั่นด้วย <laughs> หมื่นกว่าบาทได้หันแต่อ่านเบิ่งแล้วมันหลายตัว แล้วพอไปยืมไปกู้ดอก กู้มาอย่างเนาะ
คุณยายเคยไปกู้เงิน
บ่
ที่เขามาแปะหมายแบบนี้มันสร้างความตกใจเสียหาย
ผมตกใจย้ายแล้วไปเสียหายย้ายตัวเนาะ
ช็อกไปเลย
เสียหายย้ายเลยแล้วย้าย เกิดมาตั้ง60 ปีแล้วไม่เคยเห็นทุกทีได้ล่ะ
ลูกเขยของเจ้าของบ้านนะคะเขาก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่มาปิดหมายเนี่ยคือตอนที่มาปิดหมายเนี่ยก็มีเพียงแค่แม่ยายเองนะที่อยู่บ้านนะคะและเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้สอบถามอะไรเอาหมายมาปิดเลยนะส่วนบ้านที่เจ้าหน้าที่เอาหมายมาปิดเป็นชื่อของตัวเองนะคะคือลูกเขยเป็นเจ้าบ้านว่าอย่างนั้นเถอะนะคะส่วนพ่อตาแม่ยายมีชื่ออยู่อีกหลังนึงค่ะก็พอสอบถามแม่ยายก็ยืนยันว่าเอ้ยไม่เคยไปกู้เงินหรือทำธุรกรรมกับธนาคารไหนเลยนะคะแต่ทำไมถึงตกเป็น หนึ่งในจำเลยนะคะของ5คนเนี่ยที่ค้างชำระธนาคารนะคะ ก็เลยเชื่อว่าเป็นความผิดพลาดเลยแน่นอนปิดหมายเนี่ยผิดคนผิดบ้านอาจจะเป็นไปได้ไหมที่ชื่อนามสกุลอาจจะตรงกันนะคะก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบค่ะ
เลขโฉนดอะไรต่างๆมันไม่ตรงผมก็เลยสงสัยว่า มันเกิดข้อผิดพลาดอะไรยังไงทำไมถึงไม่ตรวจสอบกรมบังคับคดีมาแปะหมายทำไมไม่ตรวจสอบอะไรให้ชัดเจนเพราะว่า ถามแม่แล้วว่าได้ไปทำธุรกรรมอะไรกับธนาคารออมสินไหมไปเป็นหนี้เขาไหมก็แจ้งว่าไม่มีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจำเลยร่วม ที่ศาลพี่ไม้ตัดสินมาเนี่ย 4-5 คนเนี่ย แม่ก็ไม่รู้จัก คนพวกนั้นเลยการฟ้องเนี่ยมันต้องมีคำฟ้องส่งหาจำเลยแล้วก็มีวันนัดสืบขึ้นศาล แต่ตรงนี้ไม่มีเลยหนึ่งก็คือไม่มีหมาย คำฟ้อง สองมาอีกทีก็มาแปะหมายบังคับคดีจะยึดทรัพย์จะบังคับคดีอะไรเลยเสียหายเต็มๆครับเสียหายแบบระบุเลยว่าจำเลยชื่อเป็นชื่อของแม่ยายผมอย่างเงี้ยครับตรงตัวเลยนะครับอันดับแรกเลยก็จะไปแจ้งความที่สภ.ที่ผมอยู่นี่ก่อนก็คือสภ.บ้านใหม่ชัยพจน์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปสอบถามเจ้าหน้าที่ กรมบังคับคดีจังหวัดบุรีรัมย์นะครับถึงเรื่องราวข้อผิดพลาดตรงนี้ ว่ากรมบังคับคดีต้องรับผิดชอบหรือว่าธนาคารในฐานะโจทก์หรือผู้รับมอบอำนาจช่วงต้องเป็นผู้รับผิดชอบอะไรพวกนี้ครับผม
ล่าสุดค่ะตัวแทนจากสำนักงานบังคับคดีจังหวัดบุรีรัมย์นะคะแล้วก็ผู้แทนธนาคารที่เป็นโจทยื่นฟ้องเจ้าหน้าที่สำนักงานกฎหมายนะมาพูดคุยกับผู้เสียหายแล้วนะคะที่สำนักงานบังคับคดีจังหวัดบุรีรัมย์โดยทางธนาคารยอมรับค่ะว่าเกิดจากความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่สำนักกฎหมายที่ทำเรื่องนำยึดทรัพย์ ผิดบ้านผิดคนค่ะก็เลยไปตรวจสอบหลักฐานข้อมูลต่างๆก็พบว่าอ้าวคุณป้าท่านนี้ไม่ใช่บุคคลที่ถูกธนาคารยื่นฟ้องและมีหมายยึดทรัพย์นะคะโดยจำเลยที่แท้จริงที่เป็นหนี้ธนาคารเนี่ยเป็นคนอำเภอห้วยแถลงอยู่จังหวัดนครราชสีมาโน้น นะคะก็คาดว่าที่ทำเรื่องยึด ทรัพย์ผิดบ้านผิดคนเนี่ยนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ตรวจสอบให้รอบคอบค่ะเพราะว่าคนชื่อนี้มีถึง15คนที่มีชื่อและนามสกุลซ้ำกัน นะคะด้านลูกเขยก็เลยบอกว่าโอ้โหแต่ยังไงก็ตามมันเกิดความเสียหายนะเนี่ยแม่ยายก็มีผลกระทบด้านจิตใจเกิดความอับอายเสียค่าใช้จ่ายไปโรงพักนะต้องไปทำเรื่องยืนยันความบริสุทธิ์อะไรต่างๆนี่เขาจะขอยื่นข้อเสนอให้ธนาคารที่เป็นโจทยื่นฟ้องแม่ยายเนี่ยนะคะจ่ายเงินชดเชยมาเลย 150,000 บาท
รู้แล้วว่าเกิดความผิดพลาดจาก การนำยึดทรัพย์ผิดบ้านผิดคนซึ่งตรวจสอบแล้วว่า ไม่ใช่เป็นจำเลยนะครับเขาก็ขอโทษ แล้วก็ผมก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่า มันเกิดความเสียหายทางด้านชื่อเสียงเกิดความเสียหายต่อสุขภาพจิตของแม่ก็เลยมีการยื่นข้อเสนอเพื่อจ่ายเงินชดเชย นะครับจ่ายเงินชดเชยคือเราเสนอไปนะครับเป็นยอด 150,000 บาทเขาจะไปคุยกันอีกทีหนึ่งว่า ยอดนี้ โอเคไหมหรือจะต่อรองกับทางเราผมก็รอโทรมาคุยโดยที่ให้ระยะเวลาเนี่ย7 วันซึ่งถ้าเกิดว่าเขาชดเชยหรือเยียวยาใช้คำว่าชดเชยความเสียหายดีกว่าทางแม่หรือตัวผมเองที่ไปถูกแปะหมายที่บ้านเนี่ย ก็พร้อมที่จะจบหรือยุติเรื่องนี้ก็เราก็ไม่ได้ติดใจอะไรต่างๆนานาแล้วครับเพียงแต่ว่าเราต้องการให้มันถูกต้องหรือชัดเจนว่าเราไม่ได้เป็นจำเลยของคุณ นะครับคุณจะมายึดทรัพย์เราได้ยังไง
นี่ค่ะพูดง่ายๆก็คือเอามาซะดีๆค่าตกใจทำให้อับอาย 150,000 บาทนะคะซึ่งทางผู้เสียหายเขาบอกว่าถ้าธนาคารหรือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่แสดงความรับผิดชอบนะ ก็คงจะต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมายยื่นฟ้องธนาคารรวมถึงสำนักงานบังคับคดีจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดความผิดพลาดในครั้งนี้ต่อไปนะคะอ้าวจะไปฟ้องร้องใครนี่เจ้าหน้าที่ก็คงจะต้องรอบคอบถี่ถ้วนกันสักนิดนึงนะคะชื่อนามสกุลอาจจะซ้ำกันนี่ต้องตรวจที่อยู่ตรวจแล้วตรวจอีกค่ะไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดแบบนี้ไม่งั้นเขาเรียกร้องค่าเสียหายได้นะคะ นี่ก็เป็นความทุกข์ใจละค่ะของคนที่ มีทั้งคดีความและคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีความเลยก็ยังเป็นทุกข์เลยเห็นไหม เอาละค่ะป้ายต่อไปคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องสาธารณูปโภคกันบ้างค่ะที่กระบี่ค่ะมีชาวบ้านร้องเรียนว่าน้ำในลำห้วยมันเน่าเสียมันเกิดจากอะไรตรวจสอบกันหน่อยค่ะ ลงใต้ไปกระบี่กันหน่อยนะคะลำห้วยสาธารณะที่ชาวบ้านบอกว่าเน่าเสียอยู่ที่บ้านควนเสียนหมู่ 5 ตำบลเขาเขนอำเภอปลายพญาจังหวัดกระบี่ค่ะอันนี้เนี่ยเป็นแหล่งน้ำที่เขาไปผลิตประปาหมู่บ้านกันเลยนะคะชาวบ้านบอกว่าหลังฝนตกหนักเมื่อ2 วันที่ผ่านมาเนี่ยน้ำกลายเป็นสีดำมีกลิ่นเน่าเหม็นคล้ายแอมโมเนียเมื่อนำน้ำไปอาบคันเลยค่ะปัจจุบันไม่กล้าสูบน้ำจากลำห้วยเนี่ยไปอุปโภคบริโภคหรือว่ารดน้ำสวนทุเรียนเพราะเกรงว่าทุเรียนจะตายนะคะแล้วน้ำเนี่ยก็ไม่สามารถมาผลิตประปาหมู่บ้านได้แล้วตอนนี้ไม่มีน้ำประปาใช้ก็เดือดร้อนกันอีก สาเหตุเนี่ยนะคะมันน่าจะมาจากบ่อพักน้ำของลานรับซื้อเศษยางพาราและปาล์มน้ำมันที่ตั้งอยู่ต้นน้ำห่างออกไปประมาณ3 กิโลเมตรเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วค่ะทีมข่าวประสานไปยังนายสุชาติบุญส่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาเขนนะเขาก็ประสานประมงอำเภอปลายพระยาไปตรวจสอบนะคะเก็บตัวอย่างน้ำไปว่ามันเกิดจากอะไรนะคะเอาล่ะตอนนี้พูดคุยกับนายกอบต.เขาเขนกันดีกว่านะคะนายกสุชาติบุญส่งค่ะนายกสุชาติคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ผมนายกสุชาติบุญตรงครับผม
ได้ค่ะได้มีการนำตัวอย่างน้ำไปตรวจสอบแล้วชัดเจนหรือยังคะว่าเกิดจากลานรับซื้อปาล์มน้ำมันหรือยางพาราอะไรหรือเปล่าที่ปล่อยน้ำเสียมา
ขอทักความนิดหนึ่งนะ คือเมื่อวันที่6วันที่9ที่ผ่านมานี่ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านบ้านคนเสียนนะหมู่ที่5ตำบลเขาขีนว่า มีสิ่งเจือปนลงในน้ำลำคลองที่ พี่น้องชาว หมู่บ้านคนเสียนใช้อยู่ผมเมื่อได้รับทราบไม่ได้รับการร้องเรียนแล้วก็พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลเขาขีน ได้ลงพื้นที่ พอลงพื้นที่ไปตรวจพบว่าเกิด ที่ชาวบ้านร้องเรียนมาก็เป็นความจริงก็ได้ประสานหน่วยงานคือหนึ่งประสานอำเภอปลายพระยาขอเจ้าหน้าที่ประมงเข้ามาร่วม พิสูจน์วิเคราะห์ด้วย
ค่ะ
ทางอำเภอก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ประมงมาทำการเก็บน้ำนะครับเก็บน้ำเพื่อจะทำไปทำการวิเคราะห์ว่าเกิดจากสาเหตุ แบบไหนมีอันตรายต่อสุขภาพอย่างไรบ้างเก็บไปเมื่อวันที่9นะครับวันนี้ก็ยังผลยังไม่ออกมานะครับขอแจ้งครับครับ
ค่ะ อ๋อ โอเค ผลยังไม่ออกมาไม่เป็นไรแต่ว่าเราไปดูในพื้นที่ค่ะเราได้ไปตรวจสอบไหมคะว่าเอ๊ะลักษณะทางกายภาพต้นน้ำเสียเนี่ยมันมาจากตรงไหน มันต้องมีเบาะแสเนาะ
ใช่ต้องมีเบาะแสเพราะว่า ต้นน้ำเนี่ยมันเป็นชุมชนพอเป็นชุมชนปั๊บเนี่ยมันจะมี ชาวบ้านทำธุรกิจอยู่ 2-3 ตัวคือหนึ่งเปิดลานรับซื้อปาล์มน้ำมันอยู่2 แห่ง
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้อยู่บนต้นน้ำทีนี้ เราคาดว่าเมื่อฝนตกนะ น้ำที่สะสมที่กองที่ตลาดปาล์มกองอยู่อ่ะมันจะน้ำจะชาร์จล้างในส่วนที่เป็นมลพิษที่พวกนี้ที่เป็นทำให้น้ำเสียเนี่ยลงสู่ลำคลองคาดว่านะครับคาดว่าตรงนั้นเกิดเหตุจากตรงนั้นแต่เรากำลังตรวจสอบอยู่นะครับผม
อ๋อค่ะค่ะอ่ะนั้นระหว่างตรวจสอบนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าสงสัยเราอาจจะไปคุยกับทางลานที่รับซื้อปาล์มน้ำมันอะไรต่างๆว่าเอ้ยช่วยมีระบบบำบัดกันหน่อยได้ไหมไม่ต้องรอผลตรวจก็ได้ดีไหมคะเพราะว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ ตรงนี้ไป
คือ
ประสานก่อนดีไหมคะ
ได้ครับคืออย่างนี้เราก็ได้ ได้นัด ผู้ประกอบกิจการนะครับและก็ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลจะใช้ข้อบังคับตำบลว่าด้วยเรื่องการควบคุมกิจการมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพ 2545 นะครับ ออกโดยพระราชบัญญัติสาธารณสุขปี 2535 คือจะใช้กฎหมายเข้าไปบังคับด้วยให้เขาปฏิบัติตามสาธารณสุขนะครับครับผม
ค่ะ เนาะดีเลยค่ะดีแล้วฝากเรื่องนี้ด้วย
มีการประสานอยู่แล้ว
ได้ค่ะนั้นฝากเรื่องนี้ท่านนายกนะคะ
ครับมีการ ครับผม
จ้าฝากด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะตามกันต่อและเป็นกำลังใจให้นะคะขอบพระคุณข้อมูล
ได้ครับได้
นะ
ครับผมครับผม
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
ครับ
นายกสุชาติรับเรื่องไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวไปพูดคุยกันนะคะเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีของคนในหมู่บ้านป้ายต่อไปกันเลยค่ะป้ายนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมคะปีที่แล้วเดือนกันยายนน้ำท่วมภาคกลางนะคะที่สุพรรณบุรีคือท่วม3เดือนเลยค่ะแช่นานเลยผ่านมาแล้ว5เดือนนะคะตอนนี้บางอำเภอได้รับเงินเยียวยาแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะไปกันที่สหกรณ์การเกษตรบางปลาม้าจำกัดตำบลโคกครามอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะนายประภัสร์โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเป็นประธานมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยด้านการเกษตรนะคะซึ่งรัฐบาลก็ให้ความช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังรวมถึงหลักเกณฑ์ปฏิบัติปลีกย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรในกรณีฉุกเฉินนี่นะคะเกษตรกรก็ได้รับความช่วยเหลือเบื้องต้นซึ่งต้องไปขึ้นทะเบียนเกษตรแจ้งข้อมูลการปลูกพืชเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งนะหรือว่าสัตว์ต่างๆค่ะ จึงขอให้เกษตรกรทุกท่านให้ความร่วมมือติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานจากเจ้าหน้าที่หรือผู้นำชุมชนในพื้นที่นะคะตอนนี้เขามีการตรวจสอบรายชื่อความถูกต้องกันและสำหรับผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยานะเป็นผู้ประสบภัยพิบัติเนี่ยนะคะฟังเสียงผู้ว่าราชการ
ของสุพรรณบุรีเราเนี่ยน้ำลดลงจริงๆเนี่ยประมาณต้นมกราที่เราเริ่มสำรวจได้แต่แห้งหมดทั้งจังหวัดเนี่ยต้นกุมภาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับหลายส่วนที่ช่วยกันผลักดันไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการที่รับผิดชอบเองอย่างวันนี้เป็นของทางกระทรวงเกษตรเนี่ยทั้งกรมประมง ปศุสัตว์และก็ของเกษตรจังหวัดที่ช่วยกันสำรวจข้อมูลแล้วก็ส่งหลักฐานเอกสารต่างๆไปวันนี้เราได้รับมา63ล้านนะครับของประมงเนี่ยยังเหลืออีกชุดหนึ่งนะครับของ พี่น้องอำเภอสองพี่น้องกับอู่ทองสัปดาห์หน้าคาดว่าจะมาถึงนะครับพี่น้องสองพี่น้องอู่ทองดูอยู่อาจจะเอ๊ะทำไมของฉันยังไม่ได้จะได้ในสัปดาห์หน้า
ย้อนกลับไปนะคะตั้งแต่วันที่ 21 กันยายนปี 64 อะค่ะคุณผู้ชมจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับผลกระทบจากพายุเตี้ยนหมู่และก็คมปะสุจำได้ไหมคะตอนนั้นก็เรียกว่าพายุพัดถล่มเลยนะคะมีอุทกภัยเกิดขึ้นถึง 10 อำเภอในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็มีทั้งด้านการเกษตรด้านพืชประมงปศุสัตว์เสียหายกันเนี่ยขอความช่วยเหลือกัน 249 ราย พื้นที่ 74เรียกว่าพื้นที่ 74,000 ไร่ ขอเงินช่วยเหลือ 224 ล้านบาทนะคะ แยกเป็นด้านการเกษตร 5,000 กว่าราย วงเงิน 92 ล้านบาท ด้านประมงนะคะ 3,000 กว่าราย ขอช่วยเหลือ 132 ล้านบาท ปศุสัตว์ 14 รายนะคะ ขอช่วยเหลือกัน 160,000 กว่าล้านนะคะ เอาเป็นว่าสรุปแล้วเนี่ยที่ 10 อำเภอของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ จ่ายไปแล้ว 1 อำเภอก็คือบางประม้า 63 ล้านบาทนะคะ และอีก 2 อำเภอค่ะกำลังอยู่ระหว่างการสำรวจพื้นที่เสียหาย เพราะว่าน้ำเพิ่งลดไปเมื่อต้นกุมภานี้เอง นั่นก็คือ 2 พี่น้องกับอู่ทองนะคะใจเย็นๆ ส่วนอีก 7 อำเภอที่เหลือก็ยังอยู่ระหว่างการประเมินความเสียหายค่ะ คุณผู้ชมคะโอ้นี่นะคะ กว่าจะได้เงินได้ทองกันนี่ก็ 5-6 เดือนเลยเนาะเพราะมันต้องตามขั้นตอนราชการนะคะ แล้วกว่าน้ำจะลดอีกก็เป็นเวลานานทีเดียวเอาละค่ะป้ายสุดท้ายดูเรื่องช้างป่ากันหน่อยคุณผู้ชม ช้างป่าค่ะที่นครนายกอันนี้เนี่ยโอ้โห ลงมาอยู่ใกล้กับชุมชน 20-30 ตัวเลยนะคะ ไม่รู้ลงมาต้อนรับวันช้างไทย 13 มีนาที่จะถึงนี้หรือเปล่า ไปดูภาพกันค่ะ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปกับชุดเพื่อนช้างตำบลสาลิกาค่ะ เพราะว่ามีช้างป่ากว่า 30 ตัวลงมากินอาหารนะคะ โดยเฉพาะฝักของต้นจามจุรี อยู่ที่หมู่ 1ตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้จะมีพลายสาลิกากับงาเดียว ที่ยังคงอยู่ในพื้นที่ไม่ยอมกลับคืนสู่ป่า ก็สร้างปัญหาให้กับชาวบ้านนะคะ โดยฝูงช้างป่าประมาณ 30 ตัวลงมากินน้ำที่บ่อ เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งผลักดันให้มันกลับคืนสู่ป่าไป เพราะกลัวว่าถ้าหลงเข้ามาในชุมชนเนี่ยเดี๋ยวจะสร้างปัญหากันค่ะ และจากการสอบถามนายไพบูลย์จิตเสงี่ยมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 บอกว่า ช้างป่าฝูงนี้ลงมาในพื้นที่ปีละครั้งนะ เมื่อก่อนเนี่ยมีมากถึง 60 ตัว ปีนี้เนี่ยเพิ่งเจอ 30-40 ตัวที่ลงมาเนี่ยนะคะ เพราะว่าบนเขามันไม่มีอาหารแล้วอ่ะ
ก็ตอนนี้นะครับลงมาโขงใหญ่จะอยู่ประมาณ30ตัวครับ
ครับ
ที่ลงมาได้ประมาณสักเกือบอาทิตย์แล้วล่ะ
ครับ
ครับตอนนี้ก็หากินอยู่ในบริเวณชายป่าอยู่ ผมคาดว่าอย่างสาเหตุที่ช้างลงมาหากินด้านล่างนะครับก็ด้านบนเนี่ย อาหารที่ ช้างกินเนี่ย น่าจะมีปริมาณน้อยลงเยอะนะครับเพราะว่าช้างก็เพิ่มจำนวนมากขึ้น ทุกปีนะครับแล้วก็อาหารก็หมดก็เลยขยายวง ออกหากินกว้างขึ้นนะครับพอลงมาเป็นพื้นที่ต่ำ อาหารยังอุดมสมบูรณ์ก็เลยลงมาเรื่อยลงมาประจำ
ขณะที่พลายสาริกาก่อนหน้านี้หายตัวไปประมาณ 3 สัปดาห์นะคะ ตอนนี้กลับมาแล้ว กลับมาในพื้นที่แล้ว แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปสังเกต เขาพบว่าบริเวณหางมันมีบาดแผลขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นบาดแผลจากการถูกช้างที่คาดว่าเป็นลักษณะของการหวงช้างตัวเมียกันเนี่ยไล่แทง คือเหมือนกับทะเลาะกันแย่งสาวอะไรแบบนี้ <laughs> โอ้นะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็กำลังช่วยเหลือไอ้พลายสาลิกานี้เพราะเกรงว่าบาดแผลเนี่ยจะติดเชื้อรุนแรงค่ะก็เลยต้องรีบวางแผนใช้ทีมสัตวแพทย์ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไปยิงยาสลบนะคะแล้วก็รีบรักษาแล้วก็จะสวมปลอกคอเพื่อติดตามพฤติกรรมของช้างป่าตัวนี้กันต่อไปนะคะโอ้โหดูสิคะคุณผู้ชมขนาดฝูงช้างจะเข้ามาทำลายพืชผลการเกษตรของชาวบ้านนะคะไปสังเกตเห็นแผลของช้างยังกลับไปช่วยเหลือช้างเห็นไหมเนี่ยความมีน้ำจิตน้ำใจความเมตตาของมนุษย์นะคะมันก็ยังทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ร่วมกับช้างได้นะคะคุณผู้ชมน้องต๊อบน้องยุ้ยคะ
ครับนะเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะครับพี่ยุ้ยครับ
ใช่แล้ววันที่13มีนาคมนี้เป็นวันช้างไทยนะคะก็เดี๋ยวยกผลประโยชน์ให้จำเลยวันหนึ่งถ้าลงมาในพื้นที่เราจะดูแลเป็นอย่างดี
คือเลี้ยงบุฟเฟ่ ทำโต๊ะจีนช้างเนี่ยฮะดูเรื่องความปลอดภัยด้วยละกัน
ใช่ จัดไป ให้วันเดียว
วันเดียวนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ยุ้ยเจอกันสัปดาห์หน้าครับผม
ค่ะ ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ